โอ้ยโอ้ย อืมทำไมปวดหัวอย่างนี้เนี่ย อาการแย่ชะมัดเลยท้องก็ปวดเอ้ยเออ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  โอ้ยนี่เราเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย นาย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 เธอตื่นได้แล้ว
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
อยู่ดีๆก็เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันปวดท้องมันปวดหัวแล้วมันอ้วกด้วยอ่ะ
ฮะปวดท้องปวดหัวแล้วก็อ้วกอย่าบอกนะว่า
อืม
ปวดท้องปวด อย่าบอกนะเธอติดโควิดจากฉันไปแล้ว
เออไม่ใช่นะไม่ไอซะหน่อย
เธอติดโควิดกับฉันแน่ๆเลยไม่ได้การแล้วโหยมาอ้วกตอนกลางคืนแบบนี้งั้นต้องกินสมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่เลยเธอต้องกินฟ้าทลายโจรแก้ปวดท้อง
กินอะไร แม่ อย่ามาใกล้นะ
ทำไมอ่ะ
มันเหม็นอ่ะ
เหม็นด้วยหรอ
ใช่มันเหม็นจะอ้วกเลยอะกินแย่มากเลยอะ
โควิดอะไรมันเหม็นด้วยวะอ่ะแล้วเธอเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเออเออ
ทั้ง โอ้ยอ้วกอีกแล้วโอ้ยอาการไม่ดีแล้วแน่ๆเลยอ่ะต้องไปหาหมอแล้วนะ
ปวดหัวจัง
งั้นฉันจะพาเธอไปหาหมออ้าวเอ้ยแย่แล้วทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี
อืม
หมอจ๋าช่วยด้วยหมอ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 ผีจ๋าหมอผีคุณหมอผีจ๋า แฟนผมเป็นอะไรไม่รู้เมียผมเป็นอะไรไม่รู้ แย่แล้ว ลืมไปซะสนิทเลยฉันอยู่กันสองคน แล้วทำยังไงดีทีเนี้ยทำยังไงดีทำยังไงดี งั้นก็แกอาการเบื้องต้นแล้วกัน เป็นอะไรมากไหมอ่ะไปนอนงั้น
อืม
ไปนอนพักก่อน
มันหน้ามืดมากๆเลย
ไปนอนพักก่อนไปนอนพักก่อนไป นอนพักก่อนนะโอ้ยขอจับหัวหน่อยนะตัวร้อนไหมก็ไม่ร้อนนี่ตัวก็ไม่ร้อนนี่
โอ้ยปวดท้อง
เป็นโรคกระเพาะเปล่าถ้า
กินข้าวตรงเวลานะ
นั่นไม่น่าจะเรียกว่าตรงเวลามันจะเรียกว่ากินแม่งทุกเวลาแล้วกันนะ
เอ้ย
มางั้นเธอนอนพักไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันไปหาวิธีทางให้ อาการแบบนี้อ้วกเหม็นนู่นเหม็นนี่ แล้วก็ รู้สึกเจ็บท้องเจ็บท้อง อาการแบบนี้มันเรียกอาการอะไรอ่ะทุกคนรู้ไหมว่ามันคืออาการอะไรอ่ะฉันไม่รู้อ่ะปกติอ่ะถ้าฉันอยู่บ้านเก่าอ่ะฉันต้องเรียกหมอผีมาดูแล้วแต่ที่ไม่มีหมอผีมีแต่ฉันนี่แหละที่จะต้องมาดูแลเองงั้นลองไปดูของป่าก่อนละกันว่ามีอะไรบ้าง <coughs> ฉันยังไม่ค่อยหายโควิดไม่ได้ติดโควิดจากฉันหรือไงนะของป่าเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ น่ากลัวชะมัดเลยเฮ้ย อย่าบอกว่าฉันหิวอาหารโอ้ ลวกล้างไม่ดีอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะข้างนอกน่ะ
ไม่เป็นอะไรนอนพักเถอะนอนไปก่อนนอนไปนอน
เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรเดี๋ยวฉันไปหาของอะไรให้เธอกินก่อน
อืม
เธออยากกินอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้อยากกินของอะไรเปรี้ยวๆอ่ะ
กินอะไรของเปรี้ยวๆ
อืม
ได้แต่ฉันจะไปเอาของเปรี้ยวๆให้เธอกิน
ขอบคุณ
งั้นเธอก็ไปนอนก่อน
ให้ไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ต้องหรอกเธอยังไม่อาการไม่ค่อยดีเธอไปพักผ่อนก่อนไป
โอเคเอามาเยอะๆนะมันหิวมากกว่าปกติอ่ะ
มากกว่าปกติด้วยฉันเริ่มสงสัยและอยากกินของเปรี้ยวๆเริ่มได้ข้อมูลมาเล็กน้อยโอ้ยรู้สึกว่าตอนเด็กไม่ค่อยตั้งใจเรียนก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องช่างมันเถอะนะฉันเป็นคนป่าที่เก่งงั้นฉันต้องจัดการของเปรี้ยวๆและเอาอะไรที่มันเปรี้ยวๆวะอ๋อรู้แล้วเบอร์รี่ไงต้องกินเบอร์รี่เบอร์รี่ต้องเป็นเบอร์รี่ที่แก่เอ้ยเบอร์รี่ที่อ่อนสิต้องเป็นเบอร์รี่ที่แบบว่าเพิ่งโตมันจะเปรี้ยวงั้นรอเบอร์รี่เบอร์รี่จงโตต้นไม้จงโต
ใช่
เอาท็อตไม้ฉันหน่อยเอาไฟมาให้ฉันเอามาปักบูชาเทพเจ้าบูย่อจงโต เอาของเปรี้ยวๆมาให้ฉันกินบูชา บูชา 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 และหลังจากที่ฉันบูชาไปไม่นานต้นไม้ต้นนี้ก็จะโตขึ้น
A few moments later.
อะ ไม่นะสิ่งที่ฉันบูชามาตั้งนานฉันเผลอทำลายมันซะแล้วอ่ะ เอายังไงดีตอนนี้มันก็พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วบูชามาตั้งนานไปทำลายซะงั้นหวังต้นอื่นก็ได้วะบูชา หวังว่าฉันก็บูชาไปแล้วแหละพักก่อนแล้วกันนะไปดูฝั่งนู้นบ้างว่าเป็นยังไงบ้างโอ้ยบูชามาตั้งนานต้นไม้ไม่โตสักทีมันมีปุ๋ยอะไรที่ทำให้ต้นไม้โตได้บ้างวะเนี่ยการจะทำปุ๋ยก็ต้องทำเล้าหมูถึงจะได้ปุ๋ยนี่ไงมีไข่แกะแล้วก็ไข่วัว ไม่มีปุ๋ยให้ฉันเลย มีของเบอร์รี่ไหมอ๋อ ไม่มีเบอร์รี่เลยอ่ะร้านค้ามีอะไรให้
ได้หรือยัง
ยังรอแป๊บ
อิว
แต่ฉันเอาของเปรี้ยวๆให้เธอกิน
เว่ อาบน้ำบ้างนะตัวเหม็น
ฮะ ก็หอมนะตัวฉันนี่หอมมากนะเหม็นอะไรวะ เฮ้ย มีอะไรให้ฉันซื้อบ้างอะฮะคุณลุง มีเบอร์รี่ให้ฉันซื้อไหมอ่ะมีแต่ต้นอ่อนอ่ะเฮ้ยแครอทถั่วออกซิเจน ไม่มีอะไรเลย โอ้ยเอาเป็นว่ารอหน่อยละกันโอ้ย ไม่ได้สักที เบอร์รี่อ่ะเอาละ เรามาเฝ้าต้นไม้ให้มันโตกันดีกว่ารอแล้วกัน ชีวิตฉันอะไรอ่ะทำไมมันต้องเล่นตลกกับฉันด้วยฮะโอ้ยทั้งวี่ทั้งวันเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะโอ้โห อะไรก็ อะเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าไม่เป็นอะไร
ดูแลตัวเองด้วยไปนอนพัก
เป็นห่วงเหรอ
ไปนอนพักไป
เป็นห่วงเหรอ
น่ะไปนอน
ทำไมพูดไม่เห็นดีด้วยเราเสียใจนะ
ฉันเป็นห่วงเธอไงก็เลยให้ไปนอนไป
ไม่อ่ะไม่ได้เป็นห่วงอ่ะพูดไม่ดีเลยอ่ะ
ฉันเป็นห่วงเธอเธอไปนอนได้แล้วไปนอน
แน่ใจนะ
ไม่ต้องออกมาอีก
อ่ะ
นอนไปเอาล่ะเฮ้ยเห็นมาจากไกลๆอ่ะอย่าบอกนะว่าสิ่งที่ฉันบูชามันโตแล้วอุ้ยเบอร์ลงเบอร์รี่เบอร์ลงเบอร์ลงเบอร์รี่เบอร์ลงเบอร์รี่เปรี้ยวๆต้องรีบแล้วอ่ะไม่งั้นมันจะไม่เปรี้ยวต้องรีบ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 รีบ ได้มาแล้วหนึ่ง มีแค่หนึ่งอันเองเหรอ
<laughs>
เฮ้ย สองอันสองอันหมดยังอ่ะเฮ้ยตัวอีกแล้วตัวอีกแล้วตัวอีกแล้วเบอร์รี่เบอร์รี่ อย่างนี้นี่แหละนี่ตัดเนี่ยตัดนี้แหละใช้นี่ตัดแล้วกันโอเคสี่อันโอเคแค่นี้น่าจะพอแล้ว ฉันเอามาให้แล้วเบอร์รี่เปรี้ยวๆฮ่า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 เบอร์รี่ที่ยังไม่สุกมากมันจะเปรี้ยวปิดเลย ต้องลองชิมอ่ะลองชิมนิดนึงแล้วกัน โอ้โหเปรี้ยวชิบหายเลย กินได้ยังไงวะเปรี้ยวขนาดนี้เนี่ยคงกินไม่ได้หรอกมั้งเอาไปทิ้งก่อนไหมอ่ะเปรี้ยวเกินอ่ะเอาไปนี่ ฉันเอามาให้กิน
ได้มาแล้วเหรอ
ใช่เบอร์รี่ที่เพิ่ง
เว้ยอืม อืม อืม
เฮ้ย
อืม
กินได้ยังไงอ่ะ
อืม โอ้โห อืมอร่อย
ฮะ
ขอบคุณ
กินได้ยังไง
ขอบคุณนะ
กินได้ยังไงอ่ะเปรี้ยวขนาดนั้นน่ะแค่เอาฉัน
อร่อยมากเลย
เอาลิ้นแตะเข้าไปอ่ะยังเปรี้ยวปิดเลยนี่กินไปทั้งลูกแถมไปกินทั้งสี่ลูกกินไปได้ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไหนฉันขอจับกระหม่อมหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
ทำไม
ทำไมตัวไม่ร้อนนี่และอาการเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็มีกลิ่นเหม็นๆเนาะ
เหม็นอะไรอ่ะ
แล้วก็ยังปวดท้องอยู่หนักท้องด้วยตอนเนี้ย
กลิ่นเหม็นๆได้กลิ่นอะไรอ่ะ
กลิ่นตัวนายนั่นแหละ
ฮะกลิ่นตัวฉันเหรอ ฉันดมแล้วนะ
เออเออเออ
แปลว่าในเมื่อเธอเป็นอาการอย่างนี้เดี๋ยววันนี้ฉันจะดูแลเธอทั้งคืนอยู่ในบ้านเธอเลยโอเคไหม
ทั้งคืนเลยหรือเปล่า
ใช่
ต้องเป็นกาดที่ดี
เออนะแต่ก่อนอื่นเธอต้องกินของที่มีประโยชน์ก่อนนี่ไงผลไม้นี่เอาไปกินนี่เธอเอาไปกินซะนี่กิน
โอ
กินซะนะ
้
อร่อยเชียวแล้วก็
อืม
สมุนไพร นี่ละกันนะไม่รู้ว่าคืออะไร อ่ะเอาไปกินไปเอาไปตำแล้วกินไปตำแล้วกินซะกินเลย
คืออะไรอ่ะ
เออน่ากินสมุนไพรไปมันจะได้อาการ
มันคือ เหม็นนะ
ฝืนกินไปก่อนนะแล้วอาการจะได้ดีขึ้นไหนฉันขอ ดูท้องเธอปวดท้องเหรอ
ใช่
ขอดูท้องหน่อยเงยหน้าขึ้นฉัน คิดว่านะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยสัตว์ประหลาดเฮ้ย
<chuckles> อะไรอะไร
เฮ้ยท้องเธอมีสัตว์ประหลาดด้วยอ่ะเฮ้ย
อะไรอ่ะอะไร
ท้องเธอ
อะไรสัตว์ประหลาด
ดิ้นได้อ่ะในท้องเธอดิ้นได้อ่ะท้อง
ฮะฮะ
ในท้องเธอ
เดี๋ยวทำไมดิ้นได้
ในท้องเธอมีอะไรอะไรไม่รู้อ่ะดิ้นได้ด้วยอ่ะหรือว่าเธอแพ้ท้อง เอ้ยฉันจะเป็นพ่อคนแล้วเหรอเนี่ยฉันจะเป็นพ่อคนเอ้ยเอ้ยฉันจะเป็นพ่อคนโอ้ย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 จะเป็นพ่อคนแล้วจะเป็นพ่อคนแล้วโอ้ยจะเป็นพ่อ
เฮ้ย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 
โอ้ยจะเป็นพ่อคนแล้ว เอ้ยไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้การเมียจ๋าเมียจ๋า
จ๋า
มานี่มานี่มานี่
อืม
มานอนนะมานอนพักลูกจะได้โตถูกกับจะนอนไม่นอน
ไม่นอน ไม่นอน
ไปนอนพัก
จะขุดหิน
ถ้าเกิดไม่นอนพักไม่เอาเบอร์รี่ให้กินด้วยเอาดิ โหอย่างไวของกินนี่คือไวที่สุดหยุดท่าไม่ได้โอ้โห
<laughs>
นอนพักนะเมียจ๋า นอนพักซะนะเฮ้ยไม่บอกตั้งแต่แรกว่าท้องก็คิดว่าเป็นอะไร
อืม
โอ้ตอนแรกก็คิดว่าสัตว์ประหลาดที่ไหนได้แพ้ท้องนี่เองโอ้โห ฉันก็ไม่รู้เกี่ยวอะไรพวกนี้หรอกนะแต่แม่ฉันเคยบอกว่าตอนที่สมัยท้องฉันออกมานะฉันเนี่ยถีบแม่ชิบหายไปวอดจะกินอะไรก็กินของเปรี้ยวว่าแล้วไม่ผิดกินของเปรี้ยวอ้วกรู้สึกอะไรกับท้องเหม็นนู่นเหม็นนี่เหม็นตัวฉันอีกโอ้โหชัดเลยเอาไว้ว่าเธอก็นอนในนั้นไปก่อนแล้วกันนะส่วนฉัน ก็ต้องนอนข้างนอกมีอะไรก็เรียกฉันไป
ทำไมอ่ะทำไมต้องมาข้างนอกด้วยอ่ะ
ก็เธอเหม็นฉันไม่ใช่หรอหรือเธออ้วกอะสงสารลูกในท้อง
แล้วเราไปนอนข้างนอกเอง
ไม่ได้ไปนอนไม่งั้นไม่ต้องกินเบอร์รี่เอาดิเอาดิเอาดิ ของกินนี่ขอให้พูดลุกจากเตียงก่อนลุกจากเตียงก่อนปัดฝุ่นกับปัดฝุ่นปัดฝุ่นทำความสะอาดทำความสะอาด ใช้ดีกว่า ลูกจะได้
อืม
นอนได้เลยครับที่แม่จ๋านอนได้แล้วแม่จ๋านอนซะ
อย่าเอาเตียงไว้ตรงกลางอ่ะ
มันเกะกะเดี๋ยวมันดูแลยากนอน
อย่าเอาเตียงไว้ตรงกลางอ่ะ
มันเกะกะมันดูแลยาก
เอองั้นนอนข้างนอกนะ
โอเค อ่ะโอเคพอใจยัง
ไปแล้ว
นอนนะ
อืม
นอนได้แล้ว
อืม
อะไร
อืม
อะไรอีก
นอนพื้นนี่แหละ
เอ้ยฉันทนเข้าเพื่อลูกทนเข้า โอเคครับเมียจ๋านอนนะขอเช็คลูกหน่อย
นอน
เป็นไงลูกเป็นไงบ้าง ดิ้น
ถือขวานต่อหน้าลูกเลยเหรอ
ลูกกินไหมขนมปัง
ลูกคงกินได้มั้ง
ไม่รู้จะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดี คิดหนักแล้วค่อยว่ากันละกันนะชีวิตกูชีวิต ช่างแสนลำบากนอนตรงนี้แหละชีวิต ที่ประจำของค่อย ยังจะไม่นอนอีก นี่ นอนพักซะเถอะนะ ไม่ได้ เดี๋ยวปิดไฟให้ โอเคปิดไฟให้แล้วโอเคแค่นี้ก็จะนอนพักสบายนะ ส่วนฉันยุงกัด อ๋อ โหยุงเยอะมากด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดู
มานอนข้างในไหม
ไม่เอาหรอกโอเคนอนไป เอาล่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปดูนกกระจอกเทศก่อนเป็นไงบ้างเฮ้ยนกกระจอกเทศมีลูกแล้ว3 ตัวอุ้ยดีเลยเบาๆเดี๋ยวได้เสียง อุ้ยนกกระจอกเทศมีลูกแล้วทุกคนมี3 ตัวพ่อแม่ลูกแล้วเราอ่ะจะเป็นพ่อคน ยังทำใจไม่ได้เลยอ่ะเป็นพ่อคนแล้วเหรอเนี่ยฉันน่ะนะไม่ทันไรก็ต้องเป็นพ่อคนเอาล่ะไหนเมื่อว่าฉันเป็นพ่อคนฉันก็ต้องสอนลูกไปทางที่ดีมาดูกันว่าฉันจะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายแล้วทุกคนคิดว่าฉันได้ลูกผู้หญิงลูกผู้ชายมาดูกันดีกว่านะฮ่าฮ่าฮ่า ไปนอนดีกว่ามืดแล้วต้องนอนได้แล้ว โอ้ กลอย่างดัง เอาอะ ในเมื่อแฟนเรานอนเราก็ต้องทำงานแล้วกันนะเฮ้ยไม่ทำงานก็ไม่ได้เราต้องทำงานหนักเพื่อลูกของเราอนาคตกว่าลูกเราจะเกิดก็คงใช้อีกเวลาอีกตั้งนานส่วนตอนนี้ฉันก็ต้องตัดไม้ให้หมดไม้ โอเค ลองทำเพื่อลูก
เออ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่มีอะไรแค่นอนตกเตียง
ตกใจหมดโอเคหมดแล้ว
อื
อะไร
ม
อะไร เอ้ยจะเป็นแม่คนเป็นอะไร
คิดถึง
ฮะ
คิดถึง
คิดถึงอะไรอ่ะ
คิดถึงไง
ฉันทำงานอยู่ไปนอนพักไป
อยู่ด้วยคิดถึง
อ้าวไม่เหม็นตัวฉันเหรอ
ก็เหม็นแต่ก็อยากอยู่ด้วย
ฮะไม่ได้ไม่ทำงานไม่ทำงานไม่เอาไม่เอาไม่ทำเอาที่ขุดมาเอาที่ขุดมาเอาเก็บไปเอาที่ขุดเก็บไปเฮ้ยไปนอนพัก
ขออยู่ด้วยได้ไหม
มาทำไม แล้วมาทำไม
ไม่อยากอยู่ด้วย
โอ้ยฉันไม่ต้องฉันบอกแล้วไงว่ามาทำไมต้องนอนพักไปนะ อยู่นิ่งเฉยเฉยดิอยู่นิ่งๆมาทำไม
คิดถึง
ถึงเหรอ มากอดกอดก็กอดอ่ะกอดกอดสิ
กอด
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 กอดอะไรแล้วมันกระโดด
เอาก็กอด
กอด กอด
กอด
เอาหัวมงสิกอด ไปนอนได้แล้วเราอะ
ไปนอนด้วยกันได้ไหม
ฮะ
ไปนอนด้วยกันได้ไหม
ฉันจะทำงาน
ไปนอนด้วยกันได้ไหม
เฮ้ยอย่าวนดิตาจะลายเฮ้ย
<laughs>
ไปนอนก็คือเธอจะไม่ไปใช่ไหมถ้าฉันจะไม่ไปนอนอะ
ไม่เอา ได้
ไปนอนก็นอนไปตามมา
เย่
นอนก็นอนได้ยุ่งยากจริงเพื่อลูกเพื่อลูกท่องไว้ในใจเพื่อลูกเพื่อลูกอะไร
โอ๊ย ยุงกัด
เดินดีๆระวังตกแพ้ท้องอยู่อ่ะ ไม่ดูสภาพตัวเองเลยโอเคเข้าไปนอนได้แล้วฉันจะนอนแล้ว
มานอนในห้องด้วยกันได้ไหม ได้ไหม
มาแล้ว
เย่
ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะทุกคนนอนและฉันน่ะมาดูกันว่าจะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายแต่กว่าจะคลอดก็อีกนานนะ แล้วพวกเราก็นอนอย่างมีความสุขจบแล้วตอนนี้โอ้ยถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เฟี้ยวกันด้วยแล้วก็พี่วิวกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่เฟี้ยวและพี่วิวก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเฮ้ยอ้วกอีกแล้วไปนอน บายไปแล้วจ้า ว้าล้างไม่ดีอีกแล้ว